มัน บ้านเก่าน้องลินนะอยู่ที่ไหนบางบางขั้นมา เออแล้วแล้วเขาเป็นอะไรกับน้องสยามมันนะน้องที่ชื่อสยามมัน ล้านวิจิตรมา
ใส่ยัง
อยู่บางขั้น
มัน เป็นอะไรกันนะหนุ่ยไม่ตู้เลยล่ะ คือ
พี่มีรูปครัว
ตัวนั้นตัวตัวที่แกเสียไปแล้วอัน
ครับ
แกเป็นแกเป็นเมียของตัวหนุ่ย
อ๋อ อ๋อ
ตัวคลาสเป็นเป็นเมียตัวหนุ่ย
พี่มีรูปครัวน่ะตั้งหน้าเลยตั้ง ดูแต่โพสต์ให้
มันนานนั่นแล้ว เพียน
แต่
รับรับรับ
แต่ก่อนพี่ เป็นเป็น เนี่ยเป็นนาสยาม ซึ่งมันเปิดให้เลย เป็นปี กันน้องสยามมัน
อืม
เพชรพรัญชัยไปไหนแล้ววะ
ไปทำธุระเดียวมา
อ๋อโลกันนะนะ โป๊ะแล้วนึง
ไม่ ไม่ใช่ เขาอาจจะไปทำธุระไงอาจจะ
อ๋อ อาจจะนะ
ไม่เมียบัง
โสดเนี่ย โสดมา
ไอ้ โทษทุกคนที่ไม่ได้อยู่กับเมีย เมียเปลื้อแล้วเจอกันเลยเขาวัน
ตายแฟนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ
เย่
จีบได้แฟนไม่มีแล้ว เห็นน้องเดียวอะจีบได้ใช่ไหม
ปีนามนกาปีนามนกาปีนามนกา
ไม่อยู่ไม่อยู่ เราแยกกันอยู่อยู่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ ต่างคนต่างอยู่ช่วงนี้ ขอบคุณพี่อะไร คันไม่ทัน
โอ้ยพี่เสพนำหนูอีกแล้ว
อ่ะ ได้ส่งดาวเร็ววันนี้ได้ส่งดาวเร็วมันอีจุดถู วันนั้นปีไหน ที่ไงมินเนี่ยนมันถามพี่ว่าพี่เสพพี่เสพได้กี่ดาวเมื่อคืน พี่ว่าได้สี่ดาวฮะสี่เอ้ยสี่ดาวอ่ะสี่ตัวพี่ว่าได้สี่ตัวฮะ สี่ตัวสี่ตัวสี่ดาวพี่เสพสี่ตัว มันวัวโลเคเร็วสี่ตัวไม่ถึงหนึ่งดาว วัวโลจะคืน
โอ้ยใครให้ดาวหนูเยอะขนาดเอ้ยใครให้ถั่วหนูเยอะขนาดนี้พี่เนมขอบคุณครับ
เห็นไหมมันคืน โอ้โห
เขาบอกว่าต้องให้บังทอดต้องให้บังโชว์ซิกแพคแล้วก็เป๊
เออ ยังแต่พุ่งเป็ดๆเลยตอนนี้ตอนนี้ วันเป็ดเลย เดี๋ยวพี่ฟิตก่อน
เออเอออย่าปล่อยตัวเลยบัง
เนมครับ โอ้ยมั่ง เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ไม่ใช่มีใครรักกันที่หน้าตาเนี่ย เขารักกันที่เงินทองเพียง
เขารักไม่รู้หนุ่ยชอบ เอาถ้าสมมติจะรักผู้หญิงคนนึงเอาตาตาเขาเป็นคนหน้าตาดีก็ถือว่าหน้าตาดีกับรูปร่างดีถือว่าเป็นกำไรของตน
แต่ว่าสเปคสเปคพี่ไม่ใช่คนช่วยเลย พี่ชอบคนบ้านๆคนที่กล้าเล่งมึงกูไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ในคนที่กล้าทำทุกอย่างเพื่อเราคนที่ช่วยเหลือเรานั่นแหละคือสเปคเลย แต่ว่ามาเข้ากับเองนี่คือไปก่อนน้องไปไปนะเข้ากับเองเลี้ยนเลยไม่เป็น มันมีอยู่คนหนึ่งที่พี่บอกเด็กงานนี้เลยเบบีเรียกพี่เนาะ พี่เอาเบบีไปไกลๆเลยไปไป เลือกเลยพี่ไม่เอาเบบี
ใส่อะบังคนเรียกผีพิษตรงไหน
เขาเรียกเบบีเบบีเบบีเอาเนี่ย
อ๋อ
เบบี
มันบีมันก็บีบอล อ่าอะไรวะ
เต็งเต็ง
ว่าตัวกับเข้า
ตัว ตัว บางขออย่าเรียกตัวตัวตัว
ตัว
อ่านใหญ่เลยนะ
เราเข้าไปอุ้ม
โอ้ มาเร็วครับคุณน้ำมุน
เออเอาเอาตาเอาตา ขอบคุณค่ะพี่แนน เออนะตัวนะเออ เออพี่น้ำมนต์เล็กก็ไม่รู้ใครโชว์ว่าโสด
ไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ขอบคุณพี่เนมครับผม
เอาแต่วันนี้เติ้นก็ไม่ได้สี่ทั่วนะบัง
โอ้ได้แล้วเรื่องวันนี้ หากชีวิตคนเราเกิดมาและสมหวังไปทุกอย่างเอาไปแล้วอีเล่นมุกอี ลิลลี่ไปแล้วครับ ลิลลี่ยังเคยโง่เคยเห็นคืนนี้
เอาไม่ใช่จ้ามั่วเปิดเจอ
ไอ้ยาว่าเลยอะไร
บังเล็กบังเอิญน้อง
ไอ้โง่ไอ้นี่ไอ้วัวกะโหลกนี่ตกใจไหมโสด ทอดยิงแบบอก
บังร้องเพลงไอ้นู่นที่
เพลงอะไรอ่ะ
ตาเพลงนี้บ้านไป
ฮะ
ก็มีเก่งลารุดกับปีปลางั้น
อ๋อ ไอ้
มาลอง
ไอ้อะไร
การที่เราต้องคิดถึงใคร
ลองลอง การที่เราต้องคิดถึงใคร สักคน
สักคนที่จากไป
เจอกับตัว
แล้วจะเข้าใจ กับอาการที่เรียกว่าทรมาน
เจอ
ฉัน
คิดถึงวันที่เรา กัน
มึงลองเดินนะ
ว่ากูลงจะโต๊ะนี่มึงมัวฟังใน TikTok ฟังนั่นแหละวันนั้นไปคอมเมนต์เลยใน YouTube แล้ว
เพราะนั่นเลยวะ
บอก
พอแล้วถูกแล้วมึงเน้นอยู่เรียบร้อยแล้ว
บางข้อคำคมน้อยคำคมไม่มี มีแต่หน้าตาดีไปวัน
แป๊บนึงเองแป๊บนึง
ๆอะไรว่าคำคมมันแต่คืนนอนคิด
เออนอนคิดนะ
อะไรวะ อืม อืม เอากล้วยอีกไง อะไรวะเติบโตอะไรวะเติบโตเติบโตเนี่ย ไม่ได้บันทึกกัน ก่อนนอนพี่จะคิดคำคมเนี่ยพี่ก็ตั้งไว้ถึงเปียวัดเซเพลง ไม่ได้ทำในหัวแต่ละวันเมื่อย
คุณแต่งเพลงแล้วกับคมไหม
ไม่ค่อยชอบแต่งชอบแต่งจากชีวิตจริงมาว่าเป็นการเล่าเรื่อง นี่พี่แต่งเพลงไม่ได้นานเลยพี่ซื้อเม็ดเลยนี่พี่
เอา รอวันแต่งเบอร์อะใส่แดง
พี่แต่ง
อืม
แต่งนานเลยพี่
เด็กขึ้นไปนั้นเด็กนั่นหลอกที่ลงร่างกายคนเต้นหน่อย เด็กไม่หรอก
ยังไม่พอ มาชีวิตแต่ง ชีวิตค่ายพันเดียวเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ไอาย แล้ว บัง ว่ายังอะตึงแต่งเองไม่เยอะ
ครับ ได้
บ้านมัน
มันร้องมันแต่งไม่ค่อยได้ช่วงนี้มันมันไม่ออกฮักนะอยากออกฮักมันใครได้ช่วยมาทำผมออกฮักที่อยากเสียใจอยากร้องไห้อยากเขียนเพลงนะ
ใช่
เดี๋ยวคิดแอลกอฮอล์คนน้องลินไม่รู้มาจากไหน
ใช่ปีเรเวอร์หนูอยู่นี่
ไปไหนมาไงถุงส่งเป็นนักเลยนะ
ดูดู
อืม
ถุงส่งนะเห็นดูนะกับบางขั้น ปีเลยเข้าพุ่มปีว่ากี่ไปไอ้ใต้วีเมื่อเลย ไปข้ามบีเอฟบีเอฟถักมากี่ไปลงที่ไป
ไปเล่น ถูกต้องมาเห็นมา
ถึงบอเลยเข้าเอาผามาลุดมาจากบางขั้นเข้าถุงส่งก็พักโกนกันนะ
แล้ว โอ้มไก่เปเติ้ลเนาะ
เอาคนผิด แปลงแปลง
แปลก
พี่อ่านหนังสือคิดไม่ค่อยออกเลย เดี๋ยวพี่ม่วงพี่เขียนว่าตรงนี้ เล่นมาเคปีทำเกโทกับเพื่อนที่
ทันทีที่ใช้ช่วยเสริมประการผิวให้ดูแข็งแรงขึ้นได้เจ็ดวันสุขภาพดีและอ่อนเยาว์
คุณพี่ จะแปลงหรือแปลงสุดท้าย
อะไร อะไร
อย่าเล่กันที่
หน้าตา แต่ก็อะไรกันที่ข้างใน
แต่คนเล่กันที่ข้างใน รูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่จริงใจ
ว้าวบัง
ข้างในมันจริงใจ
เก็บมา
ขอบคุณพี่เป๊ก
โอ้เจ็ดลาแล้ว
ไม่เก็ตต้องเต้นท่านี้ก่อนครับอย่า
เอ้บ้าไปตอนเหล็กเปล่งบังออกไม่ไม่แม่เปิดฟังทุกวันหนุ่ยเมื่อนีรักออกเปล่งเตือนเลยบังเออ
ได้ประคุมกันแบบนาแกช่วยนะแกใช่ปะ
เมน่าเต่าเนี่ยตัวได้เปล่ากูมาอยู่ว่ามันนุ่มเปล่า
ไม่คนที่ว่าแบบหน้าแบบเกมเยอะๆพอใช้ปลาคุมมันน่ารักทันทีเลย แต่คนที่หน้าเรียวๆช่วยใช้ปลาคุมไม่ช่วย คนที่หน้าแบบกลมๆปลาคุมนี่อยู่อย่างช่วยเลย ไม่ต้องห้า สลับ ไหนมาสักเดียว
ตัวตัวจอกเมตรนั้นเอาจ้ะ